งานตุ๊กจีนสารเจ้าปูา่ย่าอุดรครับ<ค><ณ>นายก้ามาเที่ยวงานครับนายนก้ากับแม่กับพ่อมาเที่ยวงานสารเจ้าปูาา่ย่า<ค><ณ> ทัในวันที่หนึ่กรุณาพันซึ่งเป็นวันที่สี่กรีใาิธาราชการเา้นสมที่เจ็ดสิบห้าพร้อมครับแต่ผมและข้าราการาเจ้าปุยยาสมที่เจ็ิบห้าผนในคี้และของขอบคุณผู้นองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนขอคุณท่านผูนีเร ทเที่ยวเทีวไทยก้วและองกันวานนี้นายก้าวถ่ายรูปให้กันถามเาาจ้าผู้ว่าราชการเจ้าเมืงธานี่ายการเัองตอนนี้ขออนุญาตท่านขาขออนุญาตท่านได้นะคะได้น้ได้นันสันเจ้าปู่ย่าดรนทันยิ้คะ ที่เปิดาการเป็นงานที่ส,สวยๆให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกสักครู่เดียวนะครับใช่ค่ะนะคะซึ่งกิมมิในปีนี้ค่ะนคะนคะก็ขอ,ขอเรียนเชิญท่านสุภาพเตชะเพิ่มผลรองนายกสมาคมสงเสริมพ่อค้าจีนที่บนเวทีครับขอเสียงปรบมอือด้วยค่ะคุณมวยคะคุณมวยอยู่ไหนคะฉลาเ,าเอาเจอแล้วตักเขาเรียกอะไรนะตักคิงโชก ตะไคร้ชิงโชคพัดลมรอสักพรู่นึ่งนะค่ะมันเป็นรางวันใหญ่อ่ะพี่รอแป๊บนึงรางวันใหญ่มอเตอร์ไซค์สี่คันอ่ามาแล้วไปเอาแล้วนะคะพัดลมค่ะพัดลมมาเลยครับพลมอ่อนพี่ต้องซื้อแล้วล่ะทัไงยจะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยครับเอ้ยสายฟ้า